สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของการ ออกแบบและสร้างผังงานแบบทางเลือกนะครับหรือว่า decision นะครับ ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์ที่ นักเรียนจะต้องใช้เพิ่มขึ้นมาจากคราวที่แล้วนะครับก็คือตัวตัวนี้นะครับคือคือตัว decision นะครับ ตัวที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ หรือตัดสินใจ ไปดูตัวอย่างนะครับวันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็จะให้นักเรียนทำใบงานช่วงท้ายนะครับ ผังงานทางเลือกนะครับ เงื่อนไขที่เขาให้มาก็คือถ้าวันนี้ฝนตกนะครับจะเล่นเกม แต่ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกจะซักผ้านะครับนี่คือสิ่งที่ เขาต้องการนะครับเราก็จะมาออกแบบกันนะครับ ก่อนที่จะเขียนผังงานเริ่มผังงานทุกครั้งนะครับจะต้องมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อได้เริ่มต้นเสร็จแล้วก็จะต้องมีลูกศรนะครับ ทิศทางนะครับเขาบอกว่า ฝนตกหรือไม่ตก ก็ต้อง process นะครับ ตรวจสอบสภาพอากาศ ฝนตกไหมนะครับ แล้วก็จะต้องมีทิศทางลูกศรนะครับไปที่ตัว decision นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการเช็คว่า จะ ไปทำฝั่งไหนนะครับอ่า วันนี้ฝนตก นะครับถ้า เป็นจริงหรือไม่จริงอ่าถ้าไม่จริงครับวันนี้ฝนตก ไม่จริง ก็แสดงว่าวันนี้ฝนไม่ตกใช่ไหมครับฝนไม่ตกจะทำอะไรนะครับเขาบอกว่า ฝนไม่ตก เขาก็จะซักผ้าใช่ไหมครับซักผ้านะครับตาม ตามโจทย์ที่เขาให้มานะครับแล้วก็ลูกศรชี้ทิศทาง ซักผ้าเสร็จแล้วก็ ถ้ามีการเชื่อมต่อระหว่างจุดก็จะต้องใช้ตัว connect นะครับ แล้วก็ ไปสิ้นสุดนะครับคือจบตัวโปรแกรมตัวผังงานนั่นเองนะครับ แล้วถ้า วันนี้ฝนตกมันจริงให้ทำอะไรนะครับ ถ้าวันนี้ฝนตกเป็นจริงนะครับ ก็จะ ไปทำตัวกระบวนการก็คือ เล่นเกมนะครับแล้วก็ลูกศรชี้มาที่ตัว connect นะครับแล้วก็ลงมาที่สิ้นสุดนะครับเหมือนเดิม สองฝั่งนี้นะครับถ้าจริงนะครับจะเล่นเกมนะครับถ้าไม่จริงจะซักผ้านะครับซึ่งตัว ตัวเงื่อนไขที่เขากำหนดให้นะครับเราจะต้อง นำมาทำการออกแบบตัวที่เป็นผังงานตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมี รูปแบบการเลือกก็คือสองฝั่งจริงกับไม่จริงนะครับไปดูโจทย์ตัวที่สองนะครับ ตัวอย่างตัวที่สองนะครับ ถ้าแป้งอายุเจ็ดปีขึ้นไปทำบัตรประชาชนได้ แต่ถ้าอายุไม่ถึงเจ็ดปีไม่สามารถทำบัตรประชาชนได้ครับนี่คือ สิ่งที่เขาต้องการนะครับเราก็จะมาทำการออกแบบผังงานนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องเริ่มต้นนะครับแล้วก็ลูกศรนะครับทิศทางนะครับ อ่า เมื่อมีการเช็คอายุก็จะต้องมีการเช็คอายุตรวจสอบอายุก่อนนะครับซึ่ง ขั้นตอนที่ต่อจากเริ่มต้นนะครับก็คือตรวจสอบอายุ แล้วก็จะต้องมี สัญลักษณ์ decision นะครับหรือ การตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ อายุมากกว่า หรือเท่ากับเจ็ดปีนะครับอันนี้ความหมายนะครับมากกว่าก็ได้เท่ากับก็ได้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดปีถ้า เช็คแล้วปรากฏว่าไม่จริงนะครับ อายุมากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดปีไม่จริงก็แสดงว่าตอนนี้เขาอายุไม่ถึงเจ็ดปีใช่ไหมครับ ก็จะไปดูลูกศรว่า ไปทำอะไรลูกศรก็บอกว่าให้ไป ทำบัตร ประชาชน ไม่ได้นะครับทำบัตรประชาชนไม่ได้อายุไม่ถึงเกณฑ์นะครับ แล้วก็มีลูกศรออกมานะครับ ไปที่จุดเชื่อมต่อ Connect แล้วก็ลูกศร สิ้นสุดนะครับการทำงานของผังงาน แล้วถ้าเงื่อนไขอีกฝั่งหนึ่งล่ะ ถ้าอายุมากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดปีถ้าเงื่อนไขตรวจสอบแล้วปรากฏว่าจริงนะครับลูกศรก็จะต้องมีทิศทางออกมานะครับแล้วให้ไปทำอะไรถ้ามากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดปีตรงตามเงื่อนไขนะครับที่เป็นจริง ก็จะตรงตามเงื่อนไขตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ process ก็คือทำบัตรประชาชนได้นะครับแล้วก็ลูกศรชี้ไปรวมตรง connect แล้วก็ลงมาที่สิ้นสุด เหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับนี่คือ ผังงานอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอ่าไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ อ่า ถ้าพรุ่งนี้มีการบ้านต้องส่งจะทำการบ้าน แต่ถ้า ไม่มีการบ้านต้องส่งจะเล่นเกมนะครับ นี่ก็คือมีทางเลือกอยู่สองทางก็คือทำการบ้านกับเล่นเกมซึ่งตัวที่จะกำหนด ในการปฏิบัติสองฝั่งนี้ก็คือ มีการบ้านหรือไม่มีการบ้านนะครับเราก็ไปออกแบบโปรแกรม ผังงานกันนะครับ อันดับแรกเริ่มต้นนะครับตามด้วยลูกศรนะครับ อ่าเราก็จะต้องตรวจสอบดูซิว่า พวกนี้มีการบ้านไหมตรวจสอบว่าการบ้านส่งมีไหม อ้าว แล้วก็จะต้องไปดูที่ ตัวตรวจสอบเงื่อนไข พรุ่งนี้ต้องส่งการบ้าน ไปดูเงื่อนไขครับว่าเข้าฝั่งไหน พรุ่งนี้ต้องส่งการบ้านจริง ก็แสดงว่าพรุ่งนี้ต้องส่งการบ้าน ฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือจะต้องทำการบ้านนะครับ แล้วก็ลูกศรนะครับชี้มาที่ connect แล้วก็ลูกศรชี้ลงด้านล่าง แล้วก็สิ้นสุดตัวผังงาน แต่ถ้าเงื่อนไขออกอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่จริง ไม่จริงก็แสดงว่าพรุ่งนี้ไม่มีการบ้านต้องส่งนะครับ ก็จะไปทำการเล่นเกมนะครับ เป็นตัวทางเลือกตัวที่สองนะครับ แล้วก็ลูกศรชี้มาที่สิ้นสุดนะครับ จะเห็นว่าเมื่อมีการตัดสินใจนะครับ ผังงานจะเลือกได้เพียงตัวเลือกเดียวนะครับ จริงหรือไม่จริงเท่านั้นนะครับ จะต้องเลือกได้แค่ฝั่งเดียวนะครับถัดไปครับ ถ้านอนตื่นสายจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าตื่นเช้าจะเดินไปโรงเรียนนะครับสิ่งแรกก็คือเริ่มต้น ตามด้วยลูกศรนะครับ ทิศทาง flow line นะครับเริ่มต้นนะครับ ก็ต้องขั้นตอนแรกก็คือตื่นนอนครับตื่นนอนแล้วก็จะต้องไปใช้ตัว decision นะครับ ก็คือตัวตรวจสอบเงื่อนไขถ้าเราใส่เงื่อนไขลงไปว่านอนตื่นสายนะครับ ก็จะต้องดูว่าผลออกมาว่ามันจะจริงหรือเท็จ นอนตื่นสาย ถ้าบังเอิญว่าไม่จริงนะครับ นอนตื่นสายไม่จริงก็แสดงว่าเราตื่นเช้าใช่ไหมครับตื่นเช้าให้ไปยังไงโรงเรียน เดินไปโรงเรียนนะครับ ถ้าตื่นเช้า แล้วก็ตามด้วยลูกศรนะครับ ถ้ามีลูกศรเชื่อมจุดเข้ามาหลายจุดก็ใช้ตัว connect แล้วก็ลูกศรชี้ลงมาด้านล่างก็คือสิ้นสุดผังงานนะครับ แล้วถ้าอีกฝั่งนึงล่ะ นอนตื่นสายจริง นอนตื่นสายจริงก็แสดงว่าจะต้องไปไงครับ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยลูกศรนะครับ เข้ามาที่ Connect แล้วก็ลงมาที่สิ้นสุดนะครับ ผังงานเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างที่จะให้นักเรียนดูเพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องของผังงานแบบทางเลือกมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใบงานของนักเรียนนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับ ตัว ใบงานวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ออกแบบผังงาน ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องสมุด เมื่อ อุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ด องศา ไม่ให้เข้าใช้บริการนะครับ ถ้าไม่เกินก็แสดงว่า เข้าใช้ได้ แต่ถ้าเกินไม่ให้เข้าใช้บริการห้องสมุดนะครับ นักเรียนก็ต้องดูผังงานนะครับที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำการ นะครับ เลือก นะครับ เอาตัวเลือกในนี้เอามาใส่ในรูปของผังงานให้ถูกต้องนะครับ ดูเงื่อนไขดีๆนะครับ ดูโจทย์ที่เขาต้องการให้ดี ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องสมุด ถ้าหากว่าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ด องศา ไม่ให้เข้าใช้ห้องสมุดนะครับ นักเรียนก็ทำการ ลากนะครับ ลาก ตัวคำสั่งในสี่เหลี่ยมมา ใส่ใน ผังงานนะครับ วางให้ดีนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ค่อยติดนะครับ ก็เลื่อนหาทิศทางเอานะครับ ก็ พยายามทำนะครับ ให้ผ่านเกณฑ์นะครับ ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับ เมื่อทำเสร็จก็ กดส่งงานนะครับ แล้วก็เช็คคะแนนของตนเองนะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะ ทำคะแนนได้เต็มสิบกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ